กินขนมเส้นเอาย้างไว้ก่อน เดี๋ยวเขาเป็นไปกินต่อ ไปกินขนมเส้นอยู่ เออ เอายกไปก่อนเดี๋ยวก็ปิ๊กบอกพ่อหลวงแล้ว ถึงวัดมันตกแน่นอน
อปราทัง คามตุโนพันเต ตติยัมปิ มหาเถเล ประมาเทนะ ทวารตเยนะ พลาดพลั้ง ล่วงเกิน ต่อท่านเจ้าคุณ พระภาวนารัตนญาณวิ
สวัสดีครับ
โยมปัดปอนเอาตามเนี่ยเนาะ เอาตาม สภาวะเนี่ยแหละ
อ่าโยมจะรับพรจาก
นพบุรีสลีเวียงปิง โอสากามิยุและจอดลอดและเถิงเติมตัน แต่เจ้าปัทมยาน ตลอดถึงภิกขุสังฆพระเนรคุณเจ้าทั้งหลาย ทุกตนทุกบาละองค์
พลวัฏโกวันนวัฏโกสุขวัฏโกโหนตุสัพพทาทุกขโลกภยาเวลาโสกา
อุปสรรคปัญหา ปีนี้ ใครอยากร่วมพระป่ากู้ภัยทำตอนนี้เลยเนื้อคนเล็กคนน้อยเอาใส่พาน ถวายรถแอมบูเลนซ์ สิบห้าคัน ครูบามอบทุนเพชรล้านนาแปดจังหวัดภาคเหนือ
ทัสสะอิมานิ มะยัง ภันเต ปังสุกูระ จีวรานิ สะ โอโณชยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ปังสกูระ
ครับจะได้เต็มหมดเลยครับผม ครับผม โอเคครับ ขออนุญาตกล้องนะครับ ครับพร้อมครับหนึ่งครับ แม่เข้ามาก่อนเลยเข้ามาเลย ขออีกทีนะครับ
เดี๋ยวกดไลค์หน่อยกดไลค์หน่อยกดไลค์ให้ครูบาหน่อยกดไลค์ยกมือกดไลค์พร้อมกันใครไม่ไลค์ไม่เลยเออกดไลค์หน่อย
ไม่ไลค์ไม่รวยนะครับ ไม่ไลค์ไม่รวยดีครับหนึ่งครับ
โยมพนมมือนะ พนมมือพร้อมกัน เราจะขอขมาพระรัตนตรัย แล้วก็จะได้ส่งน้ำพระบรมสารีริกธาตุพระปัจเจก ตัวดีหากมาได้พุทธแห่งใจยสีทีทั้งห้า ก็หากเป็นวันใจยะจบฟ้าจนะหมดนำไทย ท่านรองผู้ว่าพร้อมด้วยภริยาพร้อมด้วยครอบครัวญาติมิตรพ่อหลวงพ่ออาจารย์กรรมการแก่วัด จงทุกประการทั้งทางโลกทั้งธรรมพุทธเงินก็ขอได้เงินพุทธทองก็ขอได้ทองพุทธเงินเงินไหลกองพุทธทองทองไหลมาได้อยู่ก้าวอยู่สู่พระพุทธศาสนาไปจนถึงจิรัติการอันยืนยาวนานจนถึงพระนิพพาน มาอิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยา ถ้าเมปันเตวันอามิกุโลโอปัชฌายาจาริเยสัพพเม นังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิจยมังคลังสุปปาทังสุโหทิตังสุข
โทสุปโหโตจะสุยิทังพระมจามังวาจากามังปะทา สุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทาคินังกาย
ขีนัง
สูงอ่ะ ตวังวิจโยโห อิจยาสุจยมังคะเลอาบาลา